สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Blox Fruit กันอีกเช่นเคย
ยาฮู
และในวันนี้นะครับ เราก็จะมาสานต่อจาก part ที่แล้วนะครับ เนื่องจากว่าเราเนี่ยล่าเจ้า1 ชั่วโมง เจ้าเกิดกี่ตัวนะน้องชาย
หนึ่งตัว
ใช่ฮะ เจ้าเกิดหนึ่งตัว
คราวนี้เราจะล่าให้ถึง10ตัวเลยคอยดูเหอะ
เพราะงั้น 10ตัวเลยเหรอเอาแค่พอทำเผาไฟบกได้ก็พอไหม
จนกว่าจะได้ที่เสกหนวดดำจบ
โอเค
แต่ถ้าเกิด part นี้ไม่ได้ก็รอต่อ part หน้านะครับ
แล้วคุณผู้ชมเนี่ย ถ้าที่เห็นว่าผมอยู่ฝั่งมารีนค่าหัวจะแสนกว่าๆไม่ใช่อะไรนะ เรือมันจะได้ราคาถูกครับ ช่วงนี้ประหยัดตังค์
พออยู่ฝั่งมารีนแล้วเขาค่าหัวน้อยสุดๆ
มา
และดูนี่เขามีเรื่องจะเซอร์ไพรส์
มีเรื่องอะไรจะเซอร์ไพรส์
หันมานี่ให้ทายซิว่าอะไร
อะไร
ให้ทาย
ไม่รู้
ให้ทายไงถึงเรียกว่าให้ทาย
เอิมพาขี้เครื่องทั้งตัว
รู้ได้ไง
พี่นะมันฉลาดยังไงล่ะ โอ้ยซูมเยอะไปนิดนึง พี่นะมันฉลาด ล้ำเลิศประเสริฐศรีก็ไม่ขนาดนั้น อยากให้พี่งบน้อยหรืออยากให้พี่งบมาก
แป๊บแป๊บแป๊บ พี่กันตังน้อยๆอยู่เป็นยาจกตัวน้อยๆคนหนึ่ง
อ่ะเอาเฮ้ย นี่ยังไงเนี่ย นี่ชมพี่หรือว่าว่าพี่กันแน่เนี่ย
ไม่ได้ชมอะไรทั้งนั้น เสกเลยให้หน่อย
เสกเรือให้หน่อย โอเคได้
อาลาลีนเดี๋ยวเขาเสกเอง เอาเลยก่อน
โดฟลามิงโก
เอาจริงๆป่ะ
ว่า
เสกเลยผิดลำอ่ะไปต่อ
ผิ ดลำด้วย เราจะล่าเจ้ากัน
เรือโดฟาตอนแรกมันราคาเท่าไหร่นะ
เรือโดฟาตอนแรกมันราคา5,000
ชิราคาไม่ลดเลย
คนขายเรือหัวทองอ่ะ มันจะไม่ลดราคาให้เรา
ชิ
แต่ถ้าคนเสกเรือปกติมันจะลดราคาให้
เสียใจ เจ้าทะเลเกิด
เจ้าทะเลเกิด โอเคได้ เอาของเออ นี่หมดแล้วพลังของฉันละ
ในที่สุดเรื่องก็จะ
เรื่องชาวบ้านเรื่องชาวบ้านอย่าเพิ่ง โอเค มา ฮึบ เฮ้ย skill หมดแล้วสวย ปึ้มหนึ่งที ปุ๊บปึ้มหนึ่งทีปั๊บหาย มุดมุดอีก
หมดมือนี่ต้องเจอโคโค่
ปั๊บหนึ่งที หนึ่งสองสามสี่
โดดโดดเจ็บโดดยองยอง
โอ้โห ไม่โดน
เต็มเต็ม
skill C มันล่าไม่ได้ หมัดอิเล็กโตยิงล่าดีกว่า ลุงนี้เอาหมัด electric คอมาล่าดีกว่า น้องว่ารอบนี้จะรอดไหม มันสู้กับเจ้ายากมากเลยนะพระสองคนเนี่ย
เพราะว่าคราวนี้น่าจะรอดอยู่
รอดอยู่ใช่ไหม ถ้าน้องคิดอย่างนั้นพี่ก็คิดอย่างนั้น
น่าจะ
พี่ไป restack เป็นสายดาบบวกไอ้นี่ดีไหม
แป๊บหนึ่งนะ
โอ้ยได้อยู่พลัง เอ้ยทำไม damage ไม่ขึ้น
อัพพลังดาบมาเรียบร้อย ป้าบ damage แรงขึ้นเยอะเลย
น้องไม่ได้อัพพลังเหรอ
อัพนะ
อ๋อ น้องไปลงกับ energy พอสมควรใช่ไหม
เอื้อเปล่า
อืมต่อยโอ้ยไม่ต่อย
ก็เก็บ เขาที่กักเก็บแต้มไว้แล้ว
เออ อืม นี่แน่ นี่แน่ เออคือหลบได้ อยากใช้ผลแมกมา รู้สึกอยากใช้ผลแมกมายังไงก็ไม่รู้
ชิบหลบได้
โอ้ย โอ้โห
ตัดเคนได้ดีมากเลยเนี่ย
นี่แน่
skill นี้
เราจะรอดไหมอ่ะ
มี หมัดเจ้าทะเลไหม
เราเกือบตายแล้วมันเกือบตายแล้วมันเกือบตายแล้วมันเกือบตายแล้ว
เยอะเคนโดนตัด ต่อไปเขาจะใช้แต่ดาบโคโค่ตีเท่านั้นนะพี่กัน
skill
และดาบโคโค่เขามี skill เดียวด้วย
อือหือ จะสร้าง challenge ให้ลำบากชีวิตทำไม
เปล่าเขาจะ up mastery นี่แน่ ไม่ต้องห่วงดาบโคโค่2,000กว่า damage ไปออกมาก่อนเพื่อความปลอดภัยและทรัพย์สิน
ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินลั่นตรงนี้แหละ
ถึงแม้ว่าจะไม่มีทรัพย์สินเหลือเลยก็เถอะ
อืม เอา
ล้อเล่นแน่มีอยู่เพียบเลยเป็น4 ล้านกว่า
ฮะ
เออ นี่ เคลื่อนที่ใช่ไหม
เดี๋ยวนะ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 เออเจ้าทะเล ตายซะ เจ้าทะเล โอเคได้อยู่
อีกนิดเดียว
ทำ damage ได้อยู่ พอได้อยู่
skill จะกลับมาแล้ว ปึ๊บ
นี่ใน skill พาไปทีนึง อืมพี่ขอเช็คเลือดมันแป๊บ โอ้ยมันเกือบตายแล้วนิดเดียว โอ้โห
3,000กว่า damage
ไม่โดน damage เมื่อกี้
ไม่พอ
อย่าหายไปนะ อย่าหายไปนะ
ไม่หายไม่หายมันแค่มุดมันแค่มุดมันแค่มุด
ไม่หายไม่หายไม่หาย ไม่หายใช่ไหม ไม่หายใช่ไหม เออในที่สุดมันไม่ up mastery นะพี่ลืมบอก บอกช้าไปหรือเปล่า
บอกเขาเราดิเนี่ยอีนี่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 บอกว่าตั้งนานเขาใช้ขาเราไปนานแล้วเนี่ย
พี่ก็เพิ่งรู้
พี่ การเปิดเรือทิ้งไว้นะเดี๋ยวเขาจะไปฟาร์มมาจากโคโค่ที่หน่อย
รอแป๊บนึงนะเจ้าทะเลเอ๋ย ฉันกำลังไป
เยอะ
ระเบิดพลังออกมา
เพราะว่าตอนนี้กำลังมั่วตัวกันแล้วเขาก็กำลังจะตาย
แปลงร่าง
เอาตาย
เอ๊ะ ปกติน้องก็ไม่ตาย อ้าว แล้วปกติมันก็ตีธรรมดาไม่ได้เลย
ไม่ เราปะทะกันเองไง
เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวนะ เอาจริงด้วยกับปันปัน ก็ เขาอยู่ฝั่งเดียวกัน
damage มันโดนไง
โอเค ได้อยู่ตอน damage ตอนแบบผ่าน โอ้ย
ลุยกันเลยพวกเรา เออเอาไปทำ damage เข้าไป
ได้ที่เสกหนวดไหม
ไม่ได้ ไม่ได้ที่เสก
ไม่ได้
กลับเรือ กลับเรือทำซันนี่
โอเค คุณผู้ชมทุกท่านครับสำหรับก็ การล่าเจ้าในตอนนี้ก็เจ้านานมากนะครับ กว่าจะเกิดทีนึง เพราะงั้นก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมกับความเหนื่อยของผมแล้วก็น้องชายกันด้วยนะ แล้วสำหรับใครเนี่ยที่อยากจะเล่นกับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ ในคอมเมนต์นั่นแหละนะ แล้วก็ หลังจากที่เข้า Discord ไปแล้วเนี่ย ช่วยพิมพ์ชื่อตัวเองมาหน่อยนะ ผมจะได้ add ได้ถูกนะครับ แล้วผมก็จะมีเซิร์ฟ V ให้ด้วยนะ เพราะงั้นก็เวลาผมจะอัดคลิปผมก็จะเข้าเซิร์ฟ V เซิร์ฟนั้นนะครับ ใครอยากจะ เดี๋ยวผมก็จะบอกนะครับว่าผมจะอัดตอนไหน ถ้าเกิดจะเล่นด้วยก็เข้าเซิร์ฟ V เลยนะครับ ยังไม่เกิดสักตัวเลยเจ้า
เสร็จแล้วตัวนึง
หมายถึงว่าตอนเนี้ย โอ้ยเกิดสองตัวเฮ้ยเฮ้ยเพิ่งมาอยู่เมื่อกี้
เจอสองตัวเจอสองตัวเจอสามตัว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 
เฮ้ยสามตัวเลยเหรอ โอ้โหสามตัวเลยเหรอ
ยังไงจัดการยังไงจัดการ
เพิ่งบ่นอยู่ว่าไม่เกิดเลยโอ้โหเกิดมาให้เลยสามตัวแต่ ลูกพี่เกิดทีละตัวก็ได้แต่แบบเกิดติดติดกันเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบเกิดมาแบบนี้พร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห
โอ้โห ติดกันกับเกิดพร้อมกันมันต่างกันตรงไหนอ่ะ
มันต่างกันตรงที่ว่าวิธีรับมือยังไงแล้วไอ้ชุบ
แบบ
โอ้โห
หนึ่งวิเจ้าตัวนึงเกิดอีกหนึ่งวิเจ้าอีกตัวนึงเกิดมันต่างกันตรงไหนกับกัน
ไม่ได้ภายในหนึ่งวิเจ้าเกิดโอ้โห
กันเลย ไม่ต้องห่วงเรามีกันเอื้อ จากเลือด
เรามีกันเท่าไหร่นะ
สาม
สามตัวต่อเจ้าสามตัว ห้าล้วนด้วย
ยังไงจัดการคนละตัว
กดกระโดดหนึ่งทีกระโดดไม่มี damage ด้วย โอเค ดาบเท่านั้นที่จะช่วยเราได้แล้วตอนนี้
จุบ
เออ
โอ้ย damage รุนแรงจริงๆ
นี่แน่ โอ้โหมุดตอนใช้ skill ด้วย ปรับ ปรับ ปรับ
ชึบ
เป็นไง
จะตายแล้ว
โอ้เปิดเคนไม่ได้ โดนตัดเคน
จะตายจะตายจะตาย หลบก่อนหลบก่อน เฮือเฮือ
ตายเหรอ แต่ว่าก็เกิดใกล้ๆไม่ได้ไกลมากใช่ไหม
ใช่เกิดใกล้ๆโอ้โห ถ้าจานนู่นน่าจะเหลือเลือดอีก น่าจะเยอะอยู่
มันเล็งเรือหรือเปล่าเจ้าทะเลอ่ะไม่ได้เล็งใช่ไหม
ไม่ได้เล็งที่เรือนะ มันจะเล็งที่คน
โอเค พี่ทำ damage กับมันแทบไม่ได้เลยอะน้องรัก
ไม่เป็นไรพี่ชายเรายังไหวกันอยู่ skill หนึ่งขาดำใช้ไม่ได้เลย ใช้การแทบไม่ได้เลย
อุ้ยเกือบตายแล้วเจ้าตัวที่พี่จัดการอะ
จัดการตัวนั้นก่อนเลยแล้วกัน
โอเค ตายแล้วหนึ่ง
โอ้ยเราจะไปจัดการตัวนั้น ตัวของเขาใกล้ตายมากกว่านะจัดการตัวของเขาก่อน
ได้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 
ช่วยกันรับมือไม่ได้ช่วยกันรับมือไม่ไหวหรอกต้องรับมือร่วมกัน
ลุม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  ได้สองตัวแต่ว่าขาดหนึ่งตัวก็ไม่เป็นไร ใช่ไหม
ถูกต้อง
บ้าเอ้ย damage ที่มันทำใส่เจ้ายากชะมัดตอนเล่นผลพระ คิดถึงโมจิเลยอ่ะ
อย่าไปคิดถึงโมจิมาก ให้คิดว่าแจ๋วมากเลยนะเนี่ยผลพระขนาดโดนเจ้าลุมขนาดนี้ยังไหวอยู่ ไม่คิดแบบนี้
โอ้โห
ตอนนี้ที่เราไปปิดก็ไม่สำคัญ สำคัญที่ว่าเขากำลังจะตายโอ้ได้มาตัวนึงได้มาตัวนึง
ได้แล้วเหลืออีกตัว
เลือดกลับมาเต็มแล้วเลยบูต่อบูต่อตอนนี้เรามี4 คนแล้ว
โอ้โห นี่แหละเวลาของสันเออฮึบ ฟึบ
เขาได้สู้แค่สอง
เฮ้ยฟูมูลจะมา
เขาได้สู้แค่สองตัวเอง
เออ ยังไม่ได้ที่เสกหนวด
เต็มคาราเบล เรียบร้อย
มีใครได้ที่เสกหนวดไหม
ไม่มีใครได้ที่สิหมด
แต่ก่อนอื่น
เรือพังแล้ว
พังหมดเกลี้ยงเลยเรือทุกคน
โอ้โห
โอ้เดี๋ยวว่าเรือชาวสั้นซันนี่
ต้องพักนิ้วก้อยหน่อยเลย
โอ้โหโอเค ไปตั้งคุกแซง คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ปิดเทอมกันหรือยังเอ่ย ตอนนี้ผมปิดเทอมแล้วนะครับ ใครที่ปิดแล้วเนี่ยก็ช่วยมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับ รอพี่จอดเรือเข้าท่าก่อน ตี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 มาโบกเรือให้พี่หน่อย ตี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 ปิ้ง
เต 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 เต
เรือของคุณจอดเทียบท่าแล้ว
มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
มา
ขึ้นไปบนขั้นบันได
ไหนๆก็แล้วนะน้องชาย
อะไรอ่ะ
ไหนๆก็แล้ว การที่เราเนี่ยล่าเจ้าและเจ้าไม่เกิดสักตัวเนี่ยนะ
สี่ตัว เจ้าเกิดสี่ตัว
ใช่
แค่สี่ตัวเท่านั้น
พี่คิดว่าเราควรจะพอไว้ก่อนนะน้องชุย
เห็นด้วยเป็นอย่าง บวกหนึ่ง
ไม่งั้นพี่ก็คงไม่เอาเรือมาจอดเทียบท่าอย่างนี้หรอก
ใช่
อุ้ยแต่เรือเทียบท่าสวยอะ ไม่อยากออกเซิร์ฟเลยอะ มา
ไหนขอดูดิ ความตกไป เออ ใช่ เหมือนเพิ่งเสกออกมาเลย เพิ่งเสกเองใช้เอาไว้ให้คุ้มเถอะ ใครบอกว่าเพิ่งเสก
ใครบอกว่าเพิ่งเสก
อ้าวไม่ใช่เพิ่งเสกเหรอ
พี่จอดเองกับมือ เนี่ยเห็นไหมฝีมือการจอดของพี่เนี่ย ดีเลิศประเสริฐศรี
รู้ว่าอะไรไหม เข้าฟาร์มจนมาดาบโคโค่322มันยังไม่เกิดเลยตัวที่ห้า
ถามจริง
เออเนี่ยดูดิ
โอ้โหบาร์กี้ ทำไมมือน้องมันอย่างงั้นน่ะ
พอบัก
ทั้งใหญ่ทั้ง โอ้โห ทั้งใหญ่ทั้งยาวไหนนะขอดูหน่อยดิ โอ้โห เอ้าไม่เป็นบาร์กี้แล้วอ่ะ
เสียจุยด้วย
ไม่เป็นบาร์กี้แล้วอ่ะ โอ้ผลสั่น
พี่ก็จะเก็บไปสิ
พี่มีผลสั่นเอาอ่ะ
มีผลแล้วเหรอ
มีแล้วอ่ะ โอ้โห กินเลย ถึงกับกินเลย
อ๋อ เคยฟาร์มแล้ว มาปิดคลิปกัน
มา ก็สำหรับคุณในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคนที่มาช่วยเราด้วยนะครับ แล้วก็
มึงกำลังข้ามบันไดเลย
ถึงแม้ว่า ตอนนี้เราจะยังไม่ได้ที่เสกหนวดดำ ล่าเจ้าเนี่ย ตั้งนานเจ้าไม่เกิดสักที เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ